ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพามาอร่อยกันที่นี่เลยครับหมูทอดร้านตั่วโกวนั่นเองนะฮะตั้งอยู่ในปั๊มบางจากครับถนนกาญจนาภิเษกช่วงบางแคนั่นเองนะฮะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะครับจนถึงหนึ่งทุ่มเลยจะหยุดหนึ่งวันนะฮะเป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับร้านนี้เนี่ยมีเรื่องของหมูทอดครับที่สืบทอดกันรุ่นคุณยายจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับมาเริ่มต้นเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือนี่เลยฮะข้าวหน้าหมูสามชั้นทอดกระเทียมฮะแล้วก็จะมีพริกกับไข่ดาวเนี่ยเสิร์ฟมาคู่ด้วยนะครับ รสชาติดีมากครับหวานเค็มกำลังดีมีรสชาติในการหมักมาได้ดีไม่ได้อมน้ำมันจนเกินไปนะฮะถ้าใครมีโอกาสได้มาที่นี่ก็อย่าลืมมาลองเมนูนี้นะเมนูต่อไปครับเป็นเมนูข้าวหน้าหมูทอดรวมกระเทียมพริกไข่ดาวนั่นเองครับก็จะมีตั้งแต่หมูสามชั้นหมูสันในกับหมูสันนอกนะฮะ น่ากินมาก อืมท่านผู้ชม มันเป็นมันที่กำลังพอดีนะกัดเข้าไปแล้วเนี่ยได้เนื้อมากแต่ว่ายังมีความจุยซี่หน่อยๆคือเพราะว่าด้านในมันยังมีมันอยู่ไง อืมพอเอามาทานคู่กับ น้ำจิ้มแจ่วของเขาแล้วก็รสชาติลงตัวนะเข้ากันได้ดีเมนูสุดท้ายในวันนี้ครับเป็นข้าวหน้าหมูสันในทอดนั่นเองสูตรน้ำมันน้อย อืม อืม อันนี้น่าสนใจมากคือเขาบอกว่ามันน้อยนะแต่วิธีการทำของเขาอ่ะเขายังทำให้ตัวเนื้อหมูสันในของเขาเนี่ยมีความนุ่มและจุยซี่อยู่ด้านในนะมีความนุ่มและนุ่มทั่วกันตลอดทั้งชิ้นฉะนั้นเนี่ย มีสูตรแล้วก็เก่งน่าดูอยู่เหมือนกันฝากไว้เลยนะฮะกับร้านนี้เลยครับหมูทอดร้านตั่วโกวครับตั้งอยู่ที่ปั๊มบางจากถนนกาญจนาภิเษกครับช่วงบางแคนั่นเองเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มนะแล้ววันนี้อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยฮะชาแบล็คทีซีรอนนมนั่นเองจากชาตรามือครับ อืมและนี่คือผลิตภัณฑ์ชาแบล็คทีสูตรพิเศษครับที่ตั้งใจคัดสรรพันธุ์ชาอย่างดีครับด้วยกรรมวิธีสุดพิถีพิถันครับจนได้ชาดำที่มีความหอมอร่อยเหมาะสำหรับชงเมนูชานมแบบซีลอนครับหรือว่าชาดำเนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดแอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ครับ ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหง จะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ